รังสวยครับแต่ ตียากนิดนึง จุงกระครับผมสวัสดีทุกคนครับวันนี้พามาหาผึ้งอีกแล้วครับผม ขี่รถมาจากบ้านมาประมาณยี่สิบนาทีครับมาเจอกอไผ่ร้าง ตรงนี้ครับกอไผ่ผุครับผม ส่องหาประมาณห้านาทีหาไม่เจอครับพอจะกลับเห็นแม่บินออกมาครับ ก็ส่องไปก็เจอรังหนึ่งครับ แต่ว่าจะเข้าไปดูเช็คน้ำหวานสักหน่อยหันมาอีกฝั่งหนึ่งเห็นรังหนึ่งครับรังใหญ่เลยครับผม รังใหญ่กว่ารังแรกครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะมีน้ำหวานไหม ไปครับผม หนึ่งรังอยู่ในนี้ครับ อีกหนึ่งรังอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจัดการรังนี้ก่อนครับผม โอ้อยู่ในหลืบนี้จะตียังไงพี่น้องเนี่ยอยู่ในหลืบเลย โอ้รัง รังไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่น้ำหวานดีนะนี่มันผุครับ แกะออกมาได้เลย โอ้ย บางอันก็ไม่ผุนะ ชึบ โอ้เราจะตัดได้อยู่น่าจะตัดไม่ยากครับ โอเคครับ น้ำหวานแตก ว้ายแตกแน่นอนผุแท้นี่ ชึบ พอตัดครับตัดแล้วก็ไปจับ ตรงนู้น ชึบเดี๋ยว นี่ครับโอ้มองยากนิดนึงพี่น้อง อือหือ โอ้ย กองขูดแน่นอนนี่ ขออภัยครับ กูโดนซัดด้วย <laughs> เรื่องเรื่อง เอายากครับผม อือหือ มาแล้วหักเอาเลยครับ โอ้น้ำหวานเต็มครับผม รังแรกมาแล้วครับ ก็ได้มาแล้วครับ รังที่สองไม่โอเคครับน้ำนิดเดียวครับผม รังเล็กมากด้วย เลยไม่เอาปล่อยเขาขยายพันธุ์ไปครับ นี่แพ็คเรียบร้อยผมจะเอาเฉพาะหัวน้ำหวานนะครับเอาไปคั้นขายน้ำหวานนะครับส่วนรังผมก็จะให้เขาขยายตัวต่อไปนะครับขยายพันธุ์ไป ครับไม่ได้เอามาทั้งรังนะ ไป ไปหาเพิ่มครับ รังที่สองครับทุกคนโอ้โหรังใหญ่มากเลยอยู่ใน ข้างทางครับ กอไผ่ครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับว่าอันเนี้ยจะมีน้ำหวานไหมแต่ว่าว่าน่าจะมีเพราะว่าอยู่ติดคลองเลยครับผม ไปดูนะครับ โอ้โหหาทางก่อน โอ้โห งานหยาบเลย ที่ครับผม มาถึงแล้วครับ อือหือ อ่ะ โอ้ หลังสวยครับแต่ ตียากนิดนึง อ่ะ โอ้ ตัดตรงนี้ก่อน อือหือ เออกิ่งไผ่อะไรครับเนี่ยเหนียวชะมัด โอ้ตัดยังไงเนาะ ไผ่ครับเออภาพไม่สวยนะครับ บินมาชนมือแล้ว เอ้ย กิ่งเอาไปอยู่ครับ กิ่งหักเรียบร้อย แล้วไม่มีกิ่งพยุงด้วย เอา บักไฟเขาจะหล่น เอา เดี๋ยวลงก่อนเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวผมขอตีลงมาครับ ถ่ายไม่ได้จริงๆ โอ้ยากลำบากเหลือเกิน ถ่ายยากจริงครับผม ขออนุญาตตีแป๊บนึง เดี๋ยวมันดูข้างล่างครับผม สุดยอดจริงได้มาแล้วครับผม ยี่สิบนาที กว่าจะเอามาได้ครับ น้ำหวานหยดเต็ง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 เลยครับผมตอนนี้ อ่ะโอเค เรียบร้อยครับ ลังขอไปกินนะครับพี่น้อง โอ้ยากจริงๆเหมือนจะง่ายครับเหมือนจะไม่มีอะไรเลยแต่ก็ยากสุดๆครับ อ่ะโอเคเสียดายน้ำหวานหยดทิ้ง ไปแพ็คกันครับ วันนี้ได้แต่งานหยาบๆครับ รังที่สาม อยู่นี่ครับจะหมดเวลาอยู่แล้วนะผมผมจริงเจอมา เจอเจอที่ตีไม่ได้เนี่ยสี่รังครับผม อยู่ในกอไผ่น้ำลึกเลยนะฮะ ตีไม่ได้ตีไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็จะเสี่ยงดูอันนี้มันมันไม่มีหนามนะแต่ว่ากิ่งมันดูเยอะไปหน่อยเยอะไปหน่อยแต่ก็ได้อยู่ ก็เลยจะขึ้นไปตีครับเดี๋ยวไปดูเจอข้างบนครับผม อ่ะไหวอยู่ โอ้โหดูสูงครับสูงมากเลย <laughs> ปีนขึ้นมาครับ นี่รังผึ้งอ๋อฝนฝนจะตกหรือเปล่า โอ้โหเล่นสักเหงื่อแตกเลยครับพี่น้องกว่าจะขึ้นมาถึงครับกว่าจะตัดขึ้นมาได้ครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวลองตัดดูครับไม่รู้ตัดเข้าไหม ตัดไม่ถนัดเลยครับผม อ่ะโอ้จะขาดละ อ้าวขาดแล้วพี่น้อง แต่เอาออกมาได้ อืม ถ้ารังนี้เอารังวางไม่ได้ก็จะเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดเอาไว้ไม่ได้ก็ต้องขออภัยพี่น้อง นะ วางกันเด้อ โอ้ โอ้แตกแตกแตกเอา โอ้โหหลังฉีกแล้ว โอ้โหน้ำหวานพอมีอยู่พี่น้อง เนาะ ถุงมาก่อน เสียดายน้ำหวานครับเอาไว้คั้น เอาก่อน อยู่ท่ามกลางฝูงผึ้งเอ้ยฝูงฝูงผึ้งเนี่ยใจเย็นนะพี่น้องอย่าไป เสียสตินะเดี๋ยวอันตรายครับอยู่บนต้นไม้ต้องมีสติเยอะ เอาละโอเค คนต่อยเป็นเรื่องปกติช่างมัน รังเก่าครับ เบลอเลย นี่คนเก่ามันอันนี้ไม่รู้รังเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวรังไว้ตรงนี้ครับผมไปเดี๋ยวลงไปข้างล่างครับเจอข้างล่างครับ อ๋อ อ่ะโอเคพี่น้อง รังที่สามก็มาแล้วนะครับผมทั้งหมดทั้งหมดเจอวันนี้เจ็ดรังนะครับผม ได้มาสาม เอาไม่ได้สี่ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ นะฮะ คลิปหน้าอาจจะพักเรื่องหาผึ้งหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องดูก่อนนะครับ พอไปเจอหมายปลาไหลมาโอ้โหโคตรสวยเลยพี่น้อง น้ำมันแห้งแล้วเขาสูบน้ำออกแล้วโอ้โหอย่างแจ่มเลย หมายดงปลาไหลปีที่ปีที่แล้วที่ผมเปิดสร้างรายได้ได้ครับ สุดยอดอย่างนี้เลยไปเจอมาวันนี้ครับ สุดจัดจริงครับผมไป กลับบ้านครับผมหิวข้าวมาก จะจะห้าโมงแล้วมั้งตอนนี้ไปครับผมขอบคุณที่รับชมครับฝากติดตามและแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ